ไปที่เจ็ดสิบห้าไมล์แปดสิบสามไปเก้าสิบ ตูม โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวใน map map หนึ่งที่อืมเป็น map ชิวๆ map หนึ่งนะผมจะมาลองรีวิวในสไตล์ของผมเองนะเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบคือแบบว่ายิ่งขับไกลอ่ะมันก็จะยิ่งแบบเพิ่ม เพิ่มคูณในความเอ่อหนึ่งวิแบบตอนแรกเราเริ่มต้นด้วยอ่ะสักร้อยวิหนึ่งร้อยวิหนึ่งคือหนึ่งร้อยบาทอย่างงี้แต่ถ้ามาเล่นขับผ่านด่านไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างงี้เราก็จะขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยแสนละเราก็จะแบบเหมือนหนึ่งแสนต่อวิเลยอ่ะอันนี้คือเราได้แบบ mythic ไง คือเราได้ mythic อ่ะแล้วโคตรแรงโคตรเร็วเลี้ยวการเลี้ยวก็ง่ายขึ้นแต่ข้อเสียคือความยาวของรถ เออ คือจริงๆแล้วผมก็ไปเล่นมาช่วงหนึ่งละก็โอเคนะมันเพลินดีแล้วก็นี่ขับไปเลยอุ้ยอุ้ยโอเคไม่โดนไม่โดน คือแบบห้ามพลาดเลยแล้วก็มารอดูว่า รถอะไรมันจะเกิดขึ้นมาเออ ดูโคตรแรงอะโคตรซิ่งอะอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกอย่างนะถ้าเรามาเร็วมากเลยใช่ป่ะแล้วถ้าชนอะมันจะตูมหายหมดเลย สิ่งที่เราพยายามขับมันเนิ่นนาน แต่การเบรกเกมนี้ไม่ดีนะแต่ว่าการเลี้ยวการขับ แล้วก็แบบความ smooth ของรถอะดีนะ แต่การเบรกไม่ดีมันแบบเหมือนลื่นอะ เฮ้ย ไม่ feel drift อะ feel แบบลื่นล้อสะบัดไปเลย ถ้ามันเร็วจะจัดนะแต่ว่าถ้าเร็ว โอ้ ถ้าแค่พอเร็วๆก็เบรกดีเบรกดีเรื่องเบรกคือดี ก็ถ้าไม่อยากตังรถแล้วก็อยากให้มันคุ้มค่าในการขับมาก็อย่าชนอะไรทั้งสิ้นเลย ที่มันขึ้นแดงเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอันที่ไม่ขึ้นแดงเนี่ยมันจะ ตังรถได้ไหมเดี๋ยวลองชนดู โอเคไม่ลดคืออันไหนที่ขึ้นสีแดงคือรถ แบบเราไปโดนมันสีแดงแดงอ่าเราคือไปไปเรื่อยๆจนกว่าประตูมันจะเป็นล็อกอ่ะมันจะขึ้นล็อกอ่ะ คือเริ่มมาเราก็สอนสอนแบบ พื้นฐานอ่านี่เห็นปะพอขึ้นเราปุ๊บเราไปจอดเลยและการจอดเราต้องดูเห็นปะลูกศรเนี่ยคือจอดหันหน้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะ แล้วเราหันหน้าตามลูกศรที่มันชี้บอก โอ้ยโอ้ยนั่นไงโอ้แปดหมื่น แปดหมื่นไปแล้วครับแปดหมื่น อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นี้แหละประมาณนี้รถคันนี้ก็จะเป็นของเราทันทีเห็นไหมพอไปของเราก็แบบ อยู่ตรงนี้เลยอ่ะนี่เขาไปขับเล่นแล้วกัน ตอนนี้เรามีต้องสามร้อยหกสิบล้าน ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะ คือ feel เนี่ยมันจะสุ่มมาเลยใช่ปะเนี่ยนะ อ่าอย่างตอนนี้ อันนี้เรามีแหละ สุ่มไหมมันก็ เรานับถอยหลังพอนับถอยหลังเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนคันส่วนตรงป้ายนี้เห็นปะอีกสิบสามนาที mythic มาอีกแล้วครับช็อตนี้ ฮึบ อันนี้ก็อีกสิบสามนาทีมา legend นี่ นี่ secret secret น่าจะเป็นเป็นพวกแบบหมื่นล้านเลยพันล้าน ซึ่งเรายังไม่ไหวนะไม่ไหวกับราคา สิบสองนาที โอเคระหว่างนี้ก็เต็มตังรอเลย เรารอ mythic ก็ได้ mythic รอบท้ายจบเลย อ่ะโอเคคุณดูตอนนี้มันเหลือเก้านาทีแล้วแล้วก็ ผมจะไปเก็บตังค์มาสู้ราคามันนะครับแล้วผมมาระหว่างรอด้วยทดลองผมจะเอาราคาถูกๆอ่ะ สองล้านไหมครับ <laughs> ก็ถูกอยู่นะ อ่ะเราจะเอา ไอ้ถูกๆแล้วมันแรงๆวันนี้ หกร้อยล้าน แต่มันเท่มากเราจะเอาอะไรดีเราจะเอา godly หรือ mythic ซึ่ง godly มันคุ้มกว่า ไปครับ godly godly กูอยู่ไหน godly อืมนี่นี่ โอ้ my goodness โอ้โห ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดคือ godly มันดีกว่า mythic เว้ย อุ้ยแต่มันเลี้ยวเอง ไม่ดีนะไม่ดีนะซองนี้แอบแย่นิดนึง โอ้ย ห้ามชนเลยครับรถมันแพงด้วยรถ godly เลย โอเค <coughs> เกือบหมื่น คิดว่าได้ปะ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับสองหมื่นอย่างไว โอ้ยโอ้โหดู อึบอึบ ไม่เป็นไรชนตอนขับเบาๆแหละถ้าชนตอนขับแรงๆนะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับระเบิดเลย แล้วก็ปิดคลิปคลิปตอนท้ายจะซื้อรถราคาถูกๆแล้วก็ขับให้ดู ว่ามันจะบึ้มขนาดไหน <laughs> บึ้มนี่หายเลยนะ โอเคครับสวย โอ้ย โอ้ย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 แปดหมื่น นี่คือแสนหนึ่งเนี่ยนี่ถือว่าด่านหนึ่งเลยได้เลยนะเนี่ยโอ้ย พี่เอ้ย โอเคครบละ ต่อไปเราต้องเอาหลังเข้า ฮึบฮึบฮึบ อ่าขึ้นร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับได้รถ godly มาละ ก็แบบนี้ก็เล่นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ซื้อรถกำกำไปขับชนให้ดู godly อีกแล้ว ล่อตาล่อใจเหลือเกินเนี่ยเอาเราเอารถล้านแปดไป ไม่เป็นไรหรอกชิวๆจอดนี้ครับ ผมจะแสดงให้ดูว่ามันระเบิดบรึ้มยังไง จะไปด้วยความเร็วสูงครับตอนนี้ ห้าสิบหกไมล์อ้าว อ้าวไม่ระเบิดอ่ะ เฮ้ย ไม่ทุกคนคือปกติมันระเบิดเว้ย ไม่ทุกคนคือปกติมันระเบิด อันนี้ไปเลยปล้นเลย <laughs> ผู้เล่นใหม่ก็แบบไอ้เหี้ยมึงเอารถไปทำไม มึงเอารถไประเบิดเล่นทำไมนี่ขอละกันนะพี่ชายเอ้ย เจอกูครับช็อตนี้ ความเร็วสูงอ่ะความเร็ว สูง ไม่เว้ยคือทุกคนคือมัน คือมันระเบิดเลยคือมันต้องแบบระเบิดเลยอะทุกคน เดี๋ยวอีปิกไปครับมา ไม่รอบนั้นคือจำได้เลยว่าคือผมเนี่ยขับไปแล้วแบบไปชนแบบบึ้ม อ๋อเราสามารถเอารถตัวเองออกมาขับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เอิมนี่ไง อ๋อมันต้องเป็นรถของตัวเอง ถ้ารถของตัวเองมันจะมาแบบบึ้มโอเคก็ประมาณนี้ <laughs> ที่ผมพูดถึงก็คือนะมันเป็นรถ ของเราอย่างนี้แล้วเราไปขับรถชนอย่างนี้อ่ะลองขอลองอีกรอบเป็นกอลลี่เรือน อยากทดลองเอ้ยอยากทดลองอยากทดลองเห็นความแรงอะ ว่าระดับกอลลี่ของเรานั้นแรงได้เท่าไหร่ มาครับช็อตนี้ผมจะซิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถสะบัดนิดนึง ไปที่เจ็ดสิบห้าไมล์แปดสิบสามไปเก้าสิบ ตูม ขอบคุณครับที่ทุกคนมารับชมนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย